สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนเนตร์ สนิท จะมาเฉลยข้อที่ สิบสี่ หนึ่ง องค์ประกอบทั้ง เจ็ด ของ Turing Machine ประกอบไปด้วย เจ็ด องค์ประกอบดังนี้ Q เซตของสถานะทั้งหมด Sigma Tab Alphabet ซึ่งเป็นเซตของสัญลักษณ์ที่แท็บสามารถเก็บได้ Gamma Tape Alphabet ซึ่งเป็นเซตของสัญลักษณ์ที่เทปสามารถเก็บได้ รวมทั้งสัญลักษณ์ว่าง Delta ฟังก์ชันการเปลี่ยนสถานะ ซึ่งกำหนดการทำงานของเครื่อง Q Q ศูนย์ สถานะเริ่มต้น F สถานะของสถานะสิ้นสุด B สัญลักษณ์ว่าง สำหรับภาษา L เราสามารถกำหนดองค์ประกอบต่างๆ ได้ดังนี้ สอง กราฟแสดง Turing Machine M Q ศูนย์ สถานะเริ่มต้น เมื่ออ่าน ศูนย์ ให้เปลี่ยนเป็น X เลื่อนไปทางขวา และไปที่สถานะ Q หนึ่ง Q หนึ่ง อ่าน ศูนย์ หรือ X ให้เลื่อนไปทางขวา อ่าน หนึ่ง ให้เปลี่ยนเป็น Y เลื่อนไปทางขวา และไปที่สถานะ Q สอง Q สอง อ่าน หนึ่ง หรือ Y ให้เลื่อนไปทางขวา อ่าน B ให้เลื่อนไปทางซ้าย และไปที่สถานะ Q สาม Q สาม อ่าน Y หรือ หนึ่ง ให้เลื่อนไปทางซ้าย อ่าน X ให้เลื่อนไปทางขวา และกลับไปที่สถานะ Q ศูนย์ Q สี่ เมื่ออ่าน B ในสถานะ Q สาม แสดงว่าสตริงถูกต้องและสิ้นสุด สาม ตัวอย่างสตริงที่ Turing Machine M ยอมรับและไม่ยอมรับ